ดาราสาวเล่าเรื่องวัยเด็กโดนเพื่อนบูลลี่ซ้ำถูกจับเทียบเก๋ ชลดา รายการคุยแซบโชว์วันนี้พูดคุยกับนักแสดงนางแบบสาวออร์แกนราศีดิสกุล ณ อยุธยา พร้อมเปิดเรื่องราว ในวัยเด็กที่เจ้าตัวโดนบูลลี่ว่าเป็นไม้เสียบผีจนหมดความมั่นใจแต่เปลี่ยนตัวเองจนขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่รันเวย์ กว่าจะมาเป็นออร์แกนนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย ตอนเด็กๆโดนบูลลี่หนักมาก ออร์แกน จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายตอนนั้น เราเข้าม.1 ด้วยความที่ตอนเด็กเราผอมตัวสูงคอยาวก็จะมีหลายฉายามากโอลิฟ ไม้เสียบผีจะเยอะมากแล้ว ตอนนั้นเพลงบูมเมอร์แรงของพี่เบิร์ดดังมากเราก็ห้อยพวงกุญแจทีนี้เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็จะล้อว่าบูมเมอแรงไม้เสียบผีเพื่อนผู้ชายทั้งห้องเรียกเราแบบนี้ โดนล้อโดนแกล้งจนไม่มั่นใจในตัวเองแต่ลึกๆฉันกล้าแสดงออกนะ ออร์แกน กล้ามากเลยตอนเด็กๆ ถ้าเขาเลือกรีดในใจคิดเลือกฉันหน่อยมันก็จะมีทั้งโดนเลือก และไม่โดนเลือกแต่ว่าตอนเด็กๆ ไม่ค่อยโดนเลือกแต่ชอบพูดกับตัวเองในกระจกเล่นละครพอโตมาเราชอบแสดงออกตั้งแต่เด็ก ตอนเป็นสาวก็โดนเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วคนนั้นคือคุณเก๋ชลดาคือเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน ออร์แกน เก๋คือตัวท็อปมากเก๋อยู่คณะนิเทศแกนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ แกนเป็นดาวคณะแล้ว เก๋เป็นดาวของนิเทศแล้ว จะต้องมาแข่งดาว มหาวิทยาลัยเป็นงานใหญ่ เลยเก๋ได้ที่หนึ่งไปเราได้รองเก๋เวลาเดินเข้ามหาวิทยาลัยคือเขาสวยจริงๆนะแล้ว ตอนนั้นเขาเป็นนางแบบแล้ว ด้วยเวลาเขาเดินเขาเด่นมากทุกคนต้องหันไปมองเขาแล้ว แกนตอนอยู่มหาวิทยาลัยแต่งตัวเชยมาก เป็นเด็กเฉิมเชยเพื่อนก็เลยแบบบอกว่าเหมือนเก๋ชลดาหน่อยได้ไหม เป็นหน้าเป็นตาให้คณะเราหน่อยได้ไหม ซึ่งบางวันอยากสวยก็ใดผมพอใด ผมก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆ นะ ข้ามจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้กลายเป็นแถวหน้าของเมืองไทยในเรื่องของการเป็นนักแสดงมืออาชีพแต่ก็มีคำที่ติด ในใจได้ยินปุ๊บน้ำตาไหลอยากจะร้องไห้ทุกครั้ง ออร์แกน มอเตอร์ไซค์ค่ะอันนี้สมัยก่อนนะตอนอยู่ประมาณม.4 ม.5 โดนมอเตอร์ไซค์ชนความรู้สึกคืออายมาก เพราะฝั่งตรงข้าม เป็นป้ายรถเมล์ใหญ่มากคนเยอะมากความรู้สึกคืออยากไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดแล้ว ก็ตกใจมากกว่าจนไปถึงที่โรงเรียนก็ไม่พูดกับใคร เลยเงียบจนพี่สาวแกนเรียนอยู่ที่เดียวกันเพื่อนก็วิ่งไปบอกพี่สาวว่าแกนเป็นอะไรไม่รู้ไม่พูดกับใครเลยพี่สาว ก็เดินมาหาแกนเป็นอะไรใครทำอะไรเท่านั้นแหละ ร้องให้เล่าให้เขาฟังว่าแบบโดนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเล่าให้คุณแม่ฟัง ก็ร้องให้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะผู้ชายโอ ทอนมาถามก็ร้องให้จนผ่านไปประมาณหลายเดือนแล้ว ตอนนั้นแข่งวอลเลย์บอลที่โรงเรียนเราคะแนนนำอยู่ใช่ไหม เราก็โดนแกล้งอีกแล้ว มีเพื่อนพี่สาวรู้ว่าจะทำยังไงให้แกนแพ้เขาก็ตะโกนมอเตอร์ไซค์ตอนแรก ยังนิ่งๆ พอมอเตอร์ไซค์รอบที่ 5 ก็ร้องให้เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนแพ้เลยแต่ตอนนี้โอเคแล้ว เพราะผ่านมาหลายปีแต่ตอนนั้นกลัวมอเตอร์ไซค์แบบเข้าใกล้ไม่ได้ เรามีวิธีลบไหมหลายคนมีคำที่ติดในใจ ออร์แกน มันน่าจะเป็นระยะเวลามากกว่าตอนนั้น เหมือนตกใจพอมันผ่านไปหลายปีจนทำให้ดีขึ้น และมีความจำเป็นที่ต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์คือมีวันหนึ่งต้องวิ่งงานจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปบางกะปิแล้วก็บอกพี่ขับช้าๆไม่ต้องรีบแบบลมตีแต่ในใจคือกลัวมาก แต่ต้องไปไม่งั้นไม่ทัน